อ๋อเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ ตั้งแต่เช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวและรู้ยังแต่ยังก็เริ่มเสียนะ หลวงพ่อก็พูดก็ย้ำก็เตือนทุกคน ให้พยายาม ทำความเข้าใจกับ ชีวิตของเราทำความเข้าใจกับ จิตวิญญาณกายเนื้อของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้ วิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยัง นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก รู้จักวิธีอุบายแนวทางแล้วก็พากันไปทำไปสร้าง การเจริญสติลักษณะของความรู้สึกรับรู้ เวลาลมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้เป็นการ สร้างความรู้ตัวหรือว่า สร้างสติลงอยู่ที่กายของเราส่วนใจของเรานั้นบางทีเขาก็คิดไปโน่นคิดไปนี่บางทีเขาก็ ปกติเราต้องแยกแยะให้ได้ว่าอะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาอะไรคือใจลึกลงไปใจกับอาการของใจอีก ทุกคนมีศรัทธา ทุกคนมีบุญแสวงหาบุญ แสวงหาธรรมแสวงหาตัวตนของเรา ถ้าแสวงหาไม่ถูกที่ถูกทางก็ยากที่จะเข้าใจ แสวงหาจิตวิญญาณของตัวเราเองก็ลงอยู่ที่กายของเรานี่แหละ จะไปแสวงหานอกกายไม่มีวันเจอ แนวทางนั้น พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบแล้วก็เอามาเปิดเผยเอามาแจงให้ทุกคนได้ทราบกัน การเจริญสติเป็นลักษณะอย่างนี้ การควบคุมจิตการแยกรูปแยกนามการปล่อยการวาง ท่านสอนเรื่องอัตตาเรื่องอนัตตาเรื่องสมมุติวิมุตติสอนเรื่องหลักของอริยสัจ การเข้าถึงตรงนั้นการละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเขาเกิดยังไงไปยังไงมายังไง เราต้องพยายามทำให้มีให้เกิดขึ้นที่กายของเราความรู้ตัวไม่มีเราก็ต้องสร้างขึ้นมา ความรู้ตัวไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องพยายามทำให้ต่อเนื่อง ทุกคนหลง ถ้าไม่หลงไม่เกิด เพียงแค่การเกิดนั่นแหละหลง หลงเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มีกายเนื้อมาห่อหุ้ม เราต้องมาเจริญสติเข้าไป วิเคราะห์ใจจนกว่าใจเราจะคลายออกจากความหลงเราก็ทำความเข้าใจกับกายก้อนเนื้อของเรา ที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันมีไม่มากหรอก ถ้าคนเราจะฝักใฝ่สนใจจริงๆแต่ส่วนมากก็มีตั้งแต่ แต่หาสิ่งภายนอกมาห่อหุ้มมาปกปิด ไปหาอันอื่นมาเป็นที่พึ่ง ไปพึ่งคนโน้นบ้างพึ่งคนนี้บ้างไปพึ่งสิ่งโน้นบ้างพึ่งสิ่งนี้บ้าง อันนั้นก็เป็นที่พึ่งชั่วครั้งชั่วคราวของสมมุติ คือปัจจัยสี่ ทีนี้ทางด้านวิมุตติทางด้านจิตใจเราก็ต้องเจริญสติ เข้าเป็นที่พึ่งเป็นเพื่อนของใจ เราก็ทำความเข้าใจเขาให้เขารู้เห็นตามความเป็นจริงทุกเรื่อง เขาถึงจะปล่อยจะวาง แล้วก็ทำหน้าที่ของสมมุติให้ดี เรา ห้ามตาให้ดูก็ไม่ได้ห้ามหูให้ฟังก็ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องแกงต้องแยกลบลดยินเสียงออกจากใจของเราตะวันทั้งหกเขาก็ทำหน้าที่ของเขาใจลึกลงไปใจของเราต้องแยกออกจากความคิดออกจากอารมณ์ซึ่งเป็นนามธรรมด้วยกัน ส่วนกายเป็นก้อนรูป นี้ยกไว้อีกต่างหากส่วนสี่ส่วนเป็นนามธรรมมีตัววิญญาณอยู่ท้ายสุด เขาเกิดยังไงเขาก่อตัวอย่างไรมีหมดเว้นแต่ว่าพวกเราจะดำเนินดูรู้ให้เท่าทันหรือไม่ตั้งแต่ต้นเหตุ ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ พยายามนะพยายามดำเนินเอาเรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้ว ธรรมก็อยู่ที่เรานี่แหละกายของเรานี่แหละก้อนธรรม มีเรื่องเดียวเท่านั้นคือต้องสะสางใจของเราให้ถึงจุดหมายคือ ความไม่เกิด คลายความหลงละกิเลสแล้วก็ดับความเกิดออกมันหมดมีเรื่องเดียวไม่มีเรื่องอะไรมาก ถ้าพูดนอกเรื่องก็เรื่องเรื่อยเฉยไปออกนอกใจของตัวเอง ถ้าเรารู้ฐานของใจของเราแล้วก็แก้ไขใจของเรามันก็สั้นลงสั้นลงสั้นลง มองเห็นหนทางเดินว่าจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนหรอก ลงที่กายลงที่ฐานของใจของเรานั่นแหละ ว่าขณะนี้ใจปกติ ใจสงบหรือว่าใจเกิดความกังวลเกิดความฟุ้งซ่าน หรือว่าใจเกิดกิเลส เราบริหารกายบริหารใจของเราได้ถูกต้องหรือไม่เราบริหารสมมุติยังสมมุติของเราให้ เกิดประโยชน์ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ มันเกี่ยวเนื่องกันหมด เราจะเอาตั้งแต่ทำแต่ไม่สนใจเรื่องโลกก็ไม่ได้เพราะโลกกับธรรมก็อยู่ด้วยกัน จะเอาตั้งแต่ใจแต่ไม่สนใจไม่สนใจเรื่องกายของตัวเองก็ไม่ได้เพราะใจกับกายเขาก็อาศัยกันอยู่ ให้เรารู้โดยการเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปหาเหตุหาผล แล้วก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้องทำตามหน้าที่ให้ดี แต่ต้องคลายความหลงแยกรูปแยกนามเดินปัญญาให้ได้เสียก่อน กิเลสหยาบกิเลสละเอียดคนเราก็สร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีมาต่างกันแต่ก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน เรามาสร้างเอาใหม่เราอยากจะร่ำรวยเราก็ขยันหมั่นเพียร เราอยากจะยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์เราก็พยายามขยันหมั่นเพียรทำสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์ เราก็พลอยได้รับอานิสงส์ของสมมุติเรียกว่าบุญบุญของสมมุติบุญระดับของสมมุติ มันก็เกื้อหนุนกันอยู่เหมือนกับเราจะขึ้นบนบ้านเราก็ต้องอาศัยราวบันไดอาศัยลูกบันได ขึ้นถึงตัวบ้าน ถ้าขึ้นถึงตัวบ้านแล้วเราจะลงมา ข้างล่างเราก็อาศัยราวบันไดแต่อาศัยด้วยสติด้วยปัญญาเหมือนกันหมดการปฏิบัติจิตการละกิเลสการ ทำความเพียร ดูแต่ละวันจิตใจของเรามีความแข็งกระด้างมีความอ่อนน้อม จิตใจของเรามี ความตนีเหนียวแน่นเราก็ละความตนีเหนียวแน่นเราจิตใจของเรามีความโกรธเราก็ละความโกรธการได้ยินได้ฟังมีกันเต็มเปี่ยมการ ที่จัดการกับใจของเราเวลาใจเกิดเวลาความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจตรงนี้แหละไม่ค่อยจะทันกันเท่าไหร่กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆก็เขาอยู่ด้วยกันมานานถ้าพูดในหลักธรรมกายนี่เลยคือขันธมาร จิตมารก็มีจิตหลอกตัวเองสติปัญญาหลอกตัวเอง ถ้ากำลังสติไม่ ชัดเจนถ้ากำลังสติไม่ต่อเนื่อง หาเหตุหาผลแจงให้ใจของเรามองเห็นความเป็นจริงไม่ได้เขาก็ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันเขาหลอก เราขณะตื่นตัวอยู่ปัจจุบันไม่ได้เขาก็ไปหลอกในนิมิตอีกสารพัดอย่าง กำลังสติปัญญาของเราต้อง เฉียบแหลมเร็วไวมั่นคง ทำความเข้าใจอยู่ตลอดเวลา ทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก ถ้าพูดในโลกโลก เราก็ขณะทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออกมันก็ยากแต่ในหลักธรรม ถ้าเราเจริญสติเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าควบคุมจิตของเราได้จนกว่าจิตของเราแยกรูปแยกนามได้มันพร่ำสนจิตของเราได้ กำลังสติของเราจะเป็นมหาสติ กำลังสติของเราจะเป็นมหาปัญญา จนเป็นเองจนเป็นอัตโนมัตินั่นแหละก็ถึงเรียกว่ารู้ตัวรู้ใจอยู่ปัจจุบันธรรมรู้ทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก มันจะเป็นอัตโนมัติขณะที่ยังแยกรูปแยกนามไม่ได้เพียงแค่สร้างกับรักษานี้ก็ยัง ขาดตอนก็ยังล้มล้มเหลวๆส่วนมากจะลืม เราก็ต้องพยายามทั้งที่ใจเป็นบุญ พยายามวิเคราะห์พิจารณาให้ชัดเจนกันอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาเวลาทั้งภายนอกภายในให้ได้หมดทุกอย่างทั้งบุญภายนอกเราก็ทำให้เต็มเปี่ยม ทางด้านสำรวจจิตการควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ลักษณะของ จิตที่ปราศจากกิเลสลักษณะของจิตที่ปกติลักษณะของจิตที่สงบ กายวิเวกใจวิเวกเป็นอย่างไร เราต้องพยายามศึกษาแม้แต่ความอยากแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียงหรือไม่อยาก ไม่อยากหรือว่าผักใส่อีกเราก็ต้องพยายามดูรู้ อย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเราวันนี้ก็จะเริญทำเพียงตัวนี้พากันไปพาพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานโตะทำความเข้าใจกันเอา